Greek mythology ประมวลเรื่องปรัมปรากรีก ประมวลเรื่องปรัมปรากรีก กรีกโบราณ Mythologia Ellenica หรือ Greek mythology เป็นประมวลเรื่องปรัมปราของอารยธรรมกรีกโบราณ ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับนิทานปรัมปราและตำนานที่เกี่ยวข้องกับเทพเจ้า วีรบุรุษ ธรรมชาติของโลกรวมถึงจุดกำเนิดและความสำคัญของขนบ คติและจารีตพิธีในทางศาสนาของชาวกรีกโบราณ ประมวลเรื่องปรัมปรากรีกเป็นส่วนหนึ่งของศาสนา ในกรีซโบราณนักวิชาการสมัยใหม่มักอ้างถึงและศึกษาเรื่องปรัมปราเหล่านี้ เพื่อที่จะทราบเกี่ยวกับสถาบันทางศาสนา สถาบันทางการเมืองในกรีซโบราณ อารยธรรมของชาวกรีกและเพื่อเพิ่มความเข้าใจในธรรมชาติของการสร้างตำนานประมวลเรื่องปรัมปราขึ้น ตัวเลขในตำนานเทพเจ้ากรีกที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ได้แก่เทพเจ้ากรีกอย่างซุส โพไซดอน และอพอลโล เทพธิดากรีกอย่างอโฟรไดท์ เฮรา และออธีนา และไททันอย่างแอตลาส ตำนานออฟัส ตามคำกล่าวของเฮซิออดและงานของเขาทีโอโกนีเทพองค์แรกที่ผุดออกมาคือความโกลาหลเคออส จากนั้นเอเรบัส ความมืด อาเอเธอร์ แสง ไนส์ กลางคืน เยเมรา กลางวัน ตาตารุส นรก และเอโรส การให้กำเนิด ก็แยกตัวออกมาจากความโกลาหล โดยเทพเจ้าในยุคดึกดำบรรพ์มักถูกวาดภาพให้เป็นสถานที่หรืออาณาจักร ไกอา พระแม่ธรณีหรือดิน ยังเป็นลูกสาวของเคออสพร้อมด้วยยูเรนัส สวรรค์ และพอนทัส ทะเล การรวมตัวกันของเทพยูเรนัสและไกอาในยุคดึกดำบรรพ์ทำให้เกิดไททันซึ่งปกครองในช่วงยุคทองของไททัน ได้แก่โครนัส โอชียอนัส ไฮพีเรียน โคอัต ไครออัต เยเปตุต มอนิโมไซ เททิส เทีย ฟีบี ริอา และเทมิสโครนัสกลายเป็นผู้ปกครองของเหล่าทวยเทพหลังจากปลดยศยูเรนัสผู้เป็นบิดาของเขาแต่ต่อมาก็ถูกซุสลูกชายของเขาโค่นบัลลังก์ ในช่วงยุคของชาวโอลิมปัสเทพอื่นๆก็ดำรงอยู่เคียงข้างเทพเจ้าที่มีชื่อเสียงทั้ง 12 องค์ ตัวอย่างบางส่วนได้แก่นางไม้และเทพจำนวนมากในป่าทะเลและแม่น้ำกึ่งเทพเช่นเฮราเคิร์นและเทเซอุสและอื่นๆอีกมากมายที่เป็นตัวแทนของทุกแง่มุมของชีวิตและสภาพแวดล้อมของชาวกรีกโบราณ สุดท้ายนี้ ฟังนิทานจบแล้วอย่าลืมกดซับตะไคร้เอ้ย Subscribe ไว้คอยติดตามนิทานบทต่อๆไปและเพื่อเป็นกำลังใจให้แมงมุมใต้เตียง ได้มีพลังมาสร้างสรรค์ผลงานชิ้นใหม่ๆกันด้วยนะคะ อ๋อ หรือหากใครที่ชอบอ่านนิยายคลายเหงายามว่าง ขอแนะนำด้วยค่ะ นิยายใต้หมอน ของนามปากกาแมงมุมใต้เตียง ค้นหากันได้ง่ายๆที่ลิงก์ที่อยู่บนไบโอนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตาม